ไปต่อที่พิจิตรกันเลยครับท่านผู้ชม
อา
วัดบางคลานหลวงพ่อเงินจังหวัดพิจิตรนะฮะ
ค่ะ
คณะสงฆ์ไวยาวัจกรศิษยานุศิษย์กลุ่มศรัทธาหลวงพ่อเงิน
อืม
และชาวบ้านวัดบางคลานนี่เขาร่วมกันจัดพิธีสำคัญนี้นะฮะก็คือบำเพ็ญกุศลครบรอบวันมรณภาพ 105 ปี หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะก็จัดไปเมื่อ
ค่ะ
19 กันยายนที่ผ่านมา ก็มีคณะสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็ส่วนราชการมาร่วมในพิธีจำนวนมากเลยนะครับ
อืม
ติดตามกันครับ
ครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่เงินพุทธโชติเราไปดูว่าทางวัดบางคลานหรือวัดหิรัญญารามมีกิจกรรมอะไรกันบ้างเดี๋ยว ท่านครับวันนี้ทางวัดหิรัญญารามมีกิจกรรมอะไรครับ
ครับในวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญในรอบปี นะครับของวัดก็หมายถึงว่า วัดเนี้ยเป็นวัดที่หลวงพ่อเงินพุทธโชติเป็นผู้สร้างขึ้น นะครับสร้างขึ้นเมื่อ ประมาณปีพ.ศ. 2370 นะครับแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมาเป็นลำดับ หลังจากที่หลวงพ่อเงินมรณภาพไปแล้วเนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2462 นับถึงวันนี้จากท่านมรณภาพไปแล้ว105 ปีในวันนี้เพราะในทุกปีเนี่ยทางวัดก็จะทำบุญครบรอบเพื่อ เสริมสร้างบุญบารมีให้ท่าน นะครับเพราะฉะนั้นในกิจกรรมทำบุญครบรอบ ในปีนี้ก็จะมีมูลนิธิหลวงพ่อเงินวัดบางคลานซึ่งเป็นของวัดได้มอบทุนการศึกษาให้เด็ก จำนวน179 ทุน นะครับซึ่งเป็นทุนละ 1,000 แล้วก็จะมีทุนเด็กกำพร้าอีก3ทุนทุนละ 5,000 บาท นะครับนอกจากนั้นก็จะมีการ แจกข้าวสารอาหารแห้งเพื่อเป็นทานบารมีให้กับหลวงพ่อ โดยวัด และมูลนิธิซึ่งเป็นของวัดนั่นแหละนะครับร่วมกัน นะครับ ประมาณก็ประชาชนที่แสดงความจำนงมาขอรับก็ประมาณ700 คน แล้วหลังจากวันนี้ หลังจากการทำบุญแล้วเนี่ยทางคณะกรรมการทางเจ้าวาดเนี่ยก็จะนำข้าวสารอาหารแห้ง นะหรือเวชภัณฑ์ก็จะลงไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียงนะซึ่งประกอบไปด้วยผู้ป่วยติดเตียงใน ตำบลบางคลานตำบลบ้านน้อยตำบลท่านั่งตำบลท่าเสาและตำบลทนง
ก็วันนี้ก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระพรหมวชิระมุนี กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวราราม ได้มาเป็นประธานแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมสิทธิ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดสะเกศวรวิหาร เป็นประธานในการเจริญพระพุทธมนต์ ให้ทำบุญให้แก่พระเดชพระคุณหลวงปู่เงินวันนี้ก็มีการแจกทุน ให้แก่เด็กนักเรียนแล้วก็แจกข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ชาวบ้านก็มีหน่วยงานราชการตั้งแต่ท่าน ในการทำบุญครบรอบวันมรณภาพของหลวงพ่อเงิน พุทธโชติ ที่ชาวบ้านรู้จักกันนะอาตมาเองก็ขออนุโมทนาในส่วนนี้ก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสที่จะมาร่วมบุญในปีหน้า หรือปีต่อๆไปแล้วก็ยังมีงานปีของวัดบางคลานประมาณเดือนตุลาเนี่ยวันที่ 20 21 ก็จะมีเขาเรียกว่า งานประจำปีไหว้หลวงปู่เงิน ในวันที่ 20 21 ตุลา ที่ทางวัดได้ทำสืบทอดมายาวนานและก็ขอเจริญพร